ทำไมใช้ Neta V อยู่ถึงอยากเปลี่ยนเป็น Neta X ครับ สวัสดีครับนี่คือ Oattech ครับนี่จะมาพูดถึงเรื่องของเรานะครับที่ใช้
สวัสดีค่ะ
Neta V อยู่นะครับ อยากเปลี่ยนเป็น Neta X ครับ มันมีหลายข้อมากที่เราอยากจะมาพูดกันในวันนี้ครับ
แล้วเราจะเปลี่ยนด้วยเหรอ
ไม่ไม่เปลี่ยนแต่พูดถึงว่าเราอยากเปลี่ยนอะทำไมถึงอยากเปลี่ยนไปนะครับ
อ๋อ แต่ว่าเราไม่เปลี่ยนนะคะ
เราไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราซื้อไปแล้วนะครับ
หรือเรา
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ อยากลองชั่งลองไปขับ Neta X ดูก่อนอะไรอย่างนี้อ่ะลองลองมาฟังคลิปนี้ดูว่ามันอาจจะมีข้อแตกต่างบ้างนะครับ
หรือเราอาจจะเปลี่ยน
มาสู่ข้อแรกกันเลยครับ ตั้งแต่ขับทดลอง test drive เนาะแล้วก็ขับ Neta V มานะครับของผมเปลี่ยนโช้คด้วยเนาะเป็น Profender เนาะในความรู้สึกว่าในส่วนของ Neta X เนี่ยดีจริง ๆ เรื่องช่วงล่างอ่ายอมรับเลยว่าช่วงล่างดีขึ้นสะพาน ตึกตึกไม่มีเลย วิ่งนิ่งเนาะอันนี้อันนี้คือแบบโอเคแบบช่วงล่างรู้สึกโอเคขึ้นมากๆเนาะสำหรับ Neta X
คือทุกคนต้องเข้าใจเนาะว่าช่วงล่างเราเปลี่ยนเป็น Profender ด้วยนะใน วี สอง ของเราเนี่ย
ใช่เป็น Profender เนี่ยนะ
คือเราแบบอยากได้ช่วงล่างที่รู้สึกว่าให้มันดีที่สุดใน วี สอง อ่ะ
ใช่ดีที่สุดเลยที่ก็บอกโอ้โหนิ่มนุ่มเนี่ย
อ่า
อ่ะเราเอามาเทียบกันเลย
ยังสู้ Neta X ไม่ได้เลยอ่ะ
Neta X ที่แบบเดิมๆเลยคือแบบรถของเขาเลยอ่ะอาจจะคันใหญ่กว่าอะไรด้วยนะอะไรเงี้ยว่ากันไปแต่มันโดยรวมแล้วอ่ะมันดีกว่ามากดีกว่ามาก
คืออันเนี้ยเขาอะเคยเห็นคลิปที่คนรีวิว Neta X บอกว่าช่วงล่างก็แบบไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่สำหรับเราเนาะคือเราในฐานะของ user ที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถอะไรเลย ก็คือแค่ซื้อรถแล้วก็ขับอะไรอย่างเงี้ยทำไมเรารู้สึกว่ามันดีมากก็ไม่รู้
ใช่แล้วส่วนส่วนหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่ขับรถเล็กเนาะ
อ่า
อ่าเราเป็น city เราเป็นอ่า
อ่าใช่พอไปขับรถใหญ่อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
เฮ้ยมันมันแบบ
ขอโทษนะทุกคนทำไมมันนุ่มชิบหายเลยวะ
เออคำพูดนี้จริงๆนะโหนุ่มแบบนุ่มเลยอะแบบคิดแล้วว่าทำไมแบบ
เอาจริงๆ ถ้าเกิดมาขับ Neta X ก่อนอะยังบอกพี่เซลเลยว่าทำไมพี่ไม่ยุหนูมากกว่านี้ให้ลองขับ Neta X ก่อน
ก็จบแล้วสำหรับข้อแรกของเรา
แล้วก็ปิดคลิปได้เลย
โอ้ เอ้ยยัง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 มันยังมีอีกหลายข้อแล้วที่เราพูดถึงกันได้
โอเค
เรื่องของข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของโหมดสปอร์ตนะของ Neta X ยอมรับว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่นิ่งนิ่งมากๆ แล้วก็เร็ว
อันเนี้ยเขาไม่รู้เนาะเขาไม่เคยขับ เขาอยากอันนี้ถามความเห็นส่วนตัวอยากรู้ก็คือ ที่ลองขับ Neta X มากับโหมดสปอร์ตใช่ปะแล้วที่บอกว่าหูย
อืม
Dolphin มันวิ่งมากเลยอะระหว่าง Dolphin ต่ออันนั้นอะกับ Neta X อะอันไหนอันไหนรู้สึกว่ามันปื๊ดกว่ากัน
โอ้ถ้าถ้าความรู้สึกของของตัวนะ
อ่า
Neta X Neta X พุ่งกว่าเออ
เอาแบบไม่เก็บสตอนะ
ไม่เก็บสตอไหมครับไหม
<laughs> ไม่ตอบ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่สตอนี่คือแบบวัดวัดด้วยความรู้สึกจริงๆเลยว่ามีความรู้สึกว่า Neta X แรงกว่า
แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกนะอันนี้คือถามแบบ
อ่าเป็นความว่า มันมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกัน มันไม่ได้วัดด้วยแบบว่าโอ้โหเหยียบเท่านี้ความแรงเท่านี้แล้วแบบมันต่างกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้วัดแบบนั้น
เพราะว่าโอ๊ตอะช่างมากเลยนะ ตอนที่จะเอา Dolphin อะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าหูเขาแบบเขาปื๊ดเนาะ
เขาปื๊ดมาก
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยปื๊ดเนี่ยมันถ้าเกิดมันต้องใช้มันอาจจะใช้ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยอยากถามว่าไอ้ไอ้คือที่บอกคือโอ๊ตอะแบบเนต้าวีมันไม่ค่อยปื๊ดเลยอะไร
เป็นจริงๆเริ่มเริ่มเห็นความสำคัญของไอ้ความปื๊ดตรงนี้แล้วเหมือนกันนะไอ้ความแรงตรงนี้แล้วแบบหลักๆเลยคือแบบมันมันวิ่งตรงนี้มันความปื๊ดนะโหมดสปอร์ตเนี่ยเขาวิ่งได้ถึงร้อยห้าสิบเนี่ยสำหรับคนที่แบบอยากทำเวลาอยากกระชากเหวี่ยงหรือว่าอะไรนะแบบด้วยรถมันใหญ่ด้วยแหละมันก็แบบรู้สึกว่ามันโอเค
ใช่ไหม ใช่ โอเค ใช่ใช่ใช่
มากๆ ในเรื่องของโหมดสปอร์ตนะครับ การขับขี่เนี่ยเรื่องที่สามนะครับก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ที่รู้สึกว่าแอบเสียดายมากๆนะครับสำหรับ Neta X ซึ่งมันใหญ่จริงๆ
น่าจะนอนสบาย
ยอมรับเลยว่า นอนสบายแล้วเอาตรงๆในในความรู้สึกผมนะ อันนี้คือเทียบกับ Atto รู้สึกว่า Neta X ใหญ่กว่า Atto
เอาจริงๆนะไปหาแอตโต้อะในความรู้สึกเนาะแอบผิดหวังนิดนึง
เออ
เพราะมีความรู้สึกว่าแอตโต้กับดอลฟินแทบไม่ต่างกันเลย
ใช่รู้สึกว่ามันเล็กแบบดอลฟินท้ายแบบเปิดมาแบบกับเออนั่นไม่ต่างกันเลยแอตโต้ไม่ต่างกันเลย
เออเออเออมีความรู้สึกว่า เฮ้ย แอบมีความรู้สึกว่าถ้าแอตโต้เนาะดอลฟินก็ได้ ราคาต่างกันตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยต่าง
ใช่ แต่เนี้ย X คือแบบดูกว้างขวางดูอะไรแบบโอเคอะดูใหญ่แล้วก็ชอบชอบมากที่ว่ามันใหญ่ไม่พอนะ
ใช่
มันมีข้างล่างด้วย
ไม่คิดว่าน่าจะพอนอนในรถใช่ปะถ้านั่งอ่ะหัวน่าจะไม่ติดอะ
ใช่รถมันสูง
เออแต่ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าหัวติดหรือเปล่าว่าไม่เคยไปไปนั่งไม่กล้า
ใช่เคยเคยแบบว่าไม่ไม่ได้ทดสอบนั่งอย่างนั้น
แต่แต่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันมันใหญ่อะมันใหญ่มากอะแต่ตอนนั้นอะที่ไม่ได้ตัดสินใจ Neta X เลยแล้วรู้สึกว่ามันเกินความจำเป็นเพราะว่าเราอะคิดว่าเอ้ยเราก็เป็น city car นั่งกันสองคนไม่ต้องซื้อ X หรอกมันเกินความจำเป็นใช่ไหม
ใช่แต่พอเรามาจะทำแคมปิ้งมาทำอะไรกันจริงๆแบบเดินทางมานอนในรถกันเนี่ยโอ้โหแอบสำคัญอยู่นะแอบสำคัญมากเลยแหละอืม
เออพอไปนอนในรถจริงๆเปลี่ยนเลยไหมล่ะ
อันนี้คือมาคุยแบบว่าเหมือนเหมือนแบบมาเล่าให้ฟังแบบโอ้แบบจริงๆอ่ะแบบโอ้แอบเสียดายอะไรเงี้ยแอบเสียดายเสียดาย
ไม่ได้จริงงบเราถึงด้วยนะ
แล้วพื้นมันไม่ต่างกันด้วยเนาะตรงตรงที่พับเบาะเนาะใช่ไหม
อืมเออใช่สมูท
มันแบบมันเออใช่ใช่ตรงที่พับเบาะลงไปปุ๊บปกติมันจะเป็นถ้าเกิด Neta V มันจะมีเลเวลขึ้นมาให้มันแบบไม่เสมอกันอ่ะแต่อันเนี้ยคือเสมอกัน
อ่า อ่าเหมือนกันเลยใช่
อ่ะเสมอกันเลยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอ๋อก็อีกจุดหนึ่งก็คือมีที่เก็บของข้างล่างด้วยเหมือนดอลฟิน
อ๋อใช่เก็บของได้เยอะขึ้นเราสามารถที่จะยัดพวกถุงนอนอะไรของเราอะไปไว้ข้างล่างได้หมดเลย
อ่า ใช่ ไว้ข้างล่างได้อีกเพื่อประหยัดพื้นที่
เพราะตอนนี้ถุงนอนเราขึ้นมาครึ่งหนึ่งของเบาะหลังแล้วอะ
ข้างล่าง ใช่
ยังไม่พอนะทุกคนยังมีไอ้ปลั๊กที่เอาไว้ต่ออะ
อ๋อใช่
ต่อกระทะ
เออเออที่จุดบุหรี่อ่ะเออที่จุดบุหรี่
อ่า
เออใช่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 ที่เอาไว้จุดเออใช่มันมีจุดตรงนั้นที่แบบว่าเหมือนเอาไว้เอาไว้เสียบตรงนี้ได้เลยอ่ะเออสมมติเราต้องการเอาตู้เย็นก็เสียบไปได้เลยอะ
อยู่ข้างหลัง แต่ยังไม่รู้ว่ากี่แอมป์
อ่าไม่รู้กี่แอมป์
เออ
ใช่
ไม่รู้ว่ามันกี่แอมป์อะไรยังไงเนาะ
ใช่อาจจะต้องแบบไปไปลองดูอีกทีหนึ่งว่าเขาตอนนั้นเขาเขียน
เออไม่แน่ใจ เอาไปลองดูแล้วครับไปลองดูแล้วครับพี่น้อง
หมาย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 ถึงทุกคนอ่ะลองไปลองดูได้นะถ้าเกิดแบบต้องการจะชั่งระหว่าง Neta v สองกับ Neta X อ่ะแต่สำหรับผมอ่ะผมผมผมไม่ยังไม่อัพตอนนี้ <laughs> แต่พูดถึงว่าเป็นเรื่องที่แอบเสียดาย
คือคนมันได้ใช้อ่ะทุกคนเข้าใจว่ามันก็จะแบบถามว่าแบบเฮ้ยเรามาช่างคือเราไม่ได้ช่างในลักษณะของแบบนักรีวิวรถอะแต่เราช่างในลักษณะที่ว่าเราอยากใช้งานจริงๆอะ
เรื่องที่สี่นะครับก็คือเรื่องของ Android Auto นะครับคือเขาบอกว่ามี Android Auto ด้วยแต่อันเนี้ยเขาเขาเขาเคลมนะว่ากำลังจะมีแต่ทุกคนอ่ะรอมาแล้วสองเดือนยังไม่มีณเวลาเนี้ย
สมมุตินะถ้ามี Android Auto อ่ะ V เราอ่ะ V สองเราได้ปะ
ไม่น่าเกี่ยวมันเป็นซอฟต์แวร์ของตัว neta x เขาอ่ะ
ก็เขาบอกว่าถ้าอัปเดตซอฟต์แวร์รุ่นต่อไปอ่ะก็ตอนที่พี่เซลบอกอ่ะ
อ๋อ ก็อาจจะมีก็ได้ถูกไหม
ใช่ไหมเขาบอกอะของเราอาจจะมีด้วยก็ได้นี่ไม่แน่ใจ
อาจ อ่าแต่แต่แต่ที่ confirm แน่นอนคือ Neta X เขา confirm ว่ามี confirm ว่ามี Apple CarPlay และ Android Auto แน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่อัปเดตนะตอนนี้ยังไม่มีก็คือคนที่ใช้งานอยู่ในใน user จริงยังไม่มี
แล้วก็เราไปถามมาให้แล้วเนาะเพราะว่าเหมือนพอ X X ออกสู่สู่สาธารณชนน่ะ เหมือนว่าบางคนบอกว่า X มีปัญหาซอฟต์วงซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาแบบต้องขึ้นยานแม่เลยขับไม่ได้แบตอะไรอย่างเงี้ยเออไปถามพี่เซลมาพี่เซลบอกว่าส่วนใหญ่เนาะเป็นเพราะว่าระบบยังไม่ได้เป็นแบบซอฟต์แวร์ในปัจจุบันอะ
อ่า เอายังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์เขาบอกอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็หายเอามีปัญหาเรื่องชาร์จ
อืม
ดี ซี แล้วแบบอ่าไม่ได้อะไรเงี้ยชาร์จดีซีไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยก็คือส่วนใหญ่เป็นเพราะการที่ยังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์ให้มันเป็นปัจจุบันอะไรเงี้ยว่ามันเป็นข้อมูลที่เบลได้มาว่าเบลอยากรู้เบลก็เลยไปถามเพราะว่ามีความสนใจขั้นยิ่งยวด
ถึงบอกว่าสนใจขนาดไหนคิดดู
ทุกคนน่าจะสัมผัสออกอะว่าพวกเราไม่ได้เก็บสตอกันนะ <laughs> คนมันได้ใช้ไงทุกคนคือคืออันนี้ส่วนตัวเนาะแบบบางคนบอกเฮ้ยมันมันคนละเกรดนะมันเป็นรถกระป๋องอะไรเงี้ยคือเบลโดนพูดมาเยอะมากในเรื่องของเนต้าเนาะแต่สำหรับตัวเบลอะเบลเบลใช้มานะมันมันค่อนข้างโอเคเนาะแต่ว่าเราพูดมากไม่ได้เพราะเราเพิ่งขับมาหมื่นโลแต่เราอะขับมาเพื่อใช้งานเราซื้อมาเพื่อใช้งานไม่ได้ซื้อมาเพื่อแบบนู่นนั่นนี่อะเออ
<laughs> เออเหมือนแบบโอเคเราด้วยวัตถุประสงค์อื่นแล้วเราเอามาใช้จริงๆเนี่ยเราใช้วัตถุประสงค์ของรถไฟฟ้าจริงๆแล้วก็ใช้เยอะมากๆแล้วก็ plan มาเพื่อให้ใช้ด้วย
ใช่
อืม
ก็หวังว่ารถคันรถเนต้าของเราจะอยู่ไปกับเรานานๆไม่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะถ้ามีปัญหาเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูประมาณนั้น
ครับผมก็สรุปก็ประมาณนี้ครับสำหรับเราอยากได้ Neta X ยังไงใช่ไหมคลิปอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะดังนั้นนะคะใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ตัดกำลังกำลังก็ตัดสินใจซื้อ Neta V อ่ะลองชั่ง X ดู
เพราะว่า X กับเพิ่มอีกประมาณสักสองแสนเนาะก็
ก็เท่าหนึ่งอ่ะ
ประมาณเท่าหนึ่งเออ
เอ้ยไม่ถึงเท่า
ไม่ถึงเท่าอ่ะประมาณสองแสนอ่ะ จากจากจากห้าสมมติสมมติเป็นตามานะเขาคือห้าแสนหกอ่ะห้าสี่ใช่ไหม
อ่า
X ถ้าเกิดรุ่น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 เล็กสุดก็ประมาณเจ็ดแสนสามเจ็ดแสนสี่ถ้ารุ่นท็อปก็แปดแสน
แต่ถ้ารุ่น อ่าถ้าถ้ารุ่นท็อปก็เจ็ดเก้าประมาณเจ็ดเก้าก็แปดแสน
เก้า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 ประมาณแปดแสนตีไปแปดแสนฮะ
ก็คือไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งอ่ะลองชั่งดูกันได้นะแบบว่ามันก็มีหลายอย่างที่ดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระยะมันมากขึ้นกว่าเยอะนะ
ใช่ใช่ เออใช่ระยะระยะเท่าไหร่
อืมประมาณสี่เก้าศูนย์นะ
แหมสี่เก้าศูนย์ใน
อืม
เอ็น อี ดี ซี
อ่า เอ็น อี ดี ซี ไปดูได้นะครับ เอ็น อี ดี ซี คืออะไรไปดูคลิปก่อนหน้าได้
ใช่ค่ะ ถ้าระยะจริงก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนได้นะคะทุกคนไปดูคลิปว่า เออ
เออวัดระยะจริงๆเนี่ยมันวัดยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ลองไปดูคลิปนู้นได้โอเค
โอเคค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับมีคำถามอะไรหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามแล้วเนี่ยก็สามารถกดติดตามนะเพราะเราเป็นช่อง อี วี นะครับก็สามารถมากดติดตามมาได้ว่าถ้าเกิดสนใจเรื่อง อี วี ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ